เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุก ต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพสัตราของครูบาอาจารย์นะครับก็ จะมาเขาเรียกว่า นำเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่าก็จะมีนะครับนะด้านล่างที่วางไว้ก็จะเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะ อาจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะ อ่าด้านล่างนะครับนะ อ่าและก็วาง นะครับนะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับแต่ที่จะมา ให้ท่านดูนะครับนะทั้งภายนอกและภายในจริงๆก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เอาละครับก่อนอื่นครับก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ อย่าลืมนะครับที่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดนะนะก็ ขึ้นไปนะครับนะ หากท่านชมแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆด้วยกันนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าก็ผมเองก็ พยายามจะนำเอาความหลากหลายนะครับนะ มีดของครูบาอาจารย์มา ให้ท่านได้รับชมนะโดยเพราะก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะมีหลากหลายยุคด้วยกันนะครับนะจะเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะ อ่าก็จะนำมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะนะครับหลักๆเลยในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็จะเน้นนะเอามาให้ท่านได้ศึกษาเอามาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าด้วย สายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะครับนะหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั้นก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ อ่าแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็เรียนนะครับนะทุกๆท่านนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามา อ่าเยี่ยมชมนะครับนะก็คือ ทุกๆวันนะต้องบอกงั้นนะครับนะก็ต้องเรียนทุกท่านเอาไว้นะครับในทุกครั้งเอาละครับวันนี้ผมจะขออนุญาตนะครับจะหยิบ เอามีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะเดี๋ยวขออนุญาตก็จะวางดินสอนะครับนะเอาไว้ วางดินสอเอาไว้นะครับนะ ก็จะขออนุญาตหยิบนะครับนะมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ เรียกว่าเป็นมีดเหมือนกับมีดกริชนะครับนะ ที่สำคัญนั้นนะครับนะ รอยจานเต็มไปด้วยฝักนะครับนะรอยจานเต็มไปด้วยฝักแต่ฝักก็ไอจะ เป็นรอยจานที่ เลือนลางนิดหนึ่งนะครับนะก็คือถูกลบหายไปสมดนะ อ่านี่นะครับก็จะเน้นนะนี่ครับนะก็ เป็นรอยจานนะครับนะ นี่นะครับทั้งเรียกว่าทั้งสองด้านนะครับนะที่จานนะนี่นะ นะครับนะเป็นรอยจานที่ มนมีมนต์เสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะครับนะ ไม้ที่นำมาทำฝักนะครับจะเป็น ทางด้ามและฝักนี่จะเป็นไม้สักนะ จะเป็นไม้สักนี่นะครับนะ นี่งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ปอนนะ ขออนุญาตก็คือให้ท่านได้รับชมนะครับนะทางด้ามและฝักนะ อาจจะมีรอยจานเอาไว้นะครับนะเรียกว่า เต็มไปด้วยรอยจานนี่นะครับโดยเฉพาะก็คือตรง ปลายด้ามนะ นี่นะครับตรงปลายด้ามนะเป็น รอยจานเอาไว้นะครับนะเยอะมากเลยนะ จาจานคำว่านะโมพุทธายะนะครับเอาไว้นี่นะก็นะ เรียกว่า เต็มไปด้วยรอยจานนี่นะครับนะนี่ก็นะ งดงามนะครับนะงดงามเป็นมีดเก่านะครับเป็นมีดเก่าแก่มากๆเลยเล่มนี้นะ เป็นศิลปะบ้านๆนะครับนะ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะ เอาละนะครับพอเรามาดูในส่วนของนี่นะครับนะอันนี้ก็ ให้ท่านดูภายนอกนะครับนะให้ครบ ถ้วนก่อนว่ากันง่ายนะนี่นะก็นะครับ มีความงดงามมีมนต์เสน่ห์มากๆสำหรับมีดเล่มนี้นะ ครับก็นะเป็นฝักที่ เขาเรียกว่าหาได้ยากนะครับนะเป็นฝักที่ ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันนะครับนะที่สำคัญแหมนะครับแหมรัดนี่จะเป็นเงิน เงินแท้ๆเลยนะครับนะนี่นะเป็นเงินแท้ๆนะครับ รวม เอาละพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับก็ ลองเข้าไปดูในส่วนของภายในนะ เรียกว่า มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะเห็นรายละเอียดนี่นะครับนะ นี่นะ ที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้จะตอก เป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนะ เป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนี่นะครับนะ ใช้ เหล็กนะครับเขาเรียกว่าเหล็ก เป็นเหล็กช่อฟ้านะครับนะเป็นยอดช่อฟ้าที่เข้ามา ตีที่เข้ามา ทำเป็นนะครับทั้งรุ่นเลยนะนี่นะครับนะเป็นเหล็ก นี่นะก็มาตีนะครับนะเป็นมีดที่ นี่นะครับเวลาใส่ฝักเข้าไปปั๊บนี่ก็จะพอดีนี่นะครับเป็น เหมือนคล้ายๆมีดกริดนะครับนะมีดกริดก็เป็นมีดในยุคโบราณโบราณนะ อ่านี่นะครับนะการตอกลายก็จะเป็นเสมานะ ใบโพครึ่งใบนะครับนะ ตอกมีความปราณีตมากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะก็เดี๋ยวจะให้ท่านลอง ชมดูรายละเอียดให้ชัดๆนะครับนะ สันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากนี่นะ ตีเป็น ลวดเดียวเลยนะครับนะใช้เหล็ก ช่อฟ้านะครับนะนี่นะ นี่นะครับก็มีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะนี่ครับเป็นอย่างนี้นะ อ่า เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะจะเป็นใน รอยตอกนี่นะ มีความงดงามนะครับนะมีมนต์เสน่ห์มากๆสำหรับมีเลนเป็นมีดที่หาได้ยากต้องเรียนอย่างนี้นะ อ่าเรียกว่า แทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะครับนะมีดแบบนี้นะ อ่านี่นะครับก็ให้ท่านได้ชมนะในส่วนของ อ่าภาพนะของใบเต็มๆไปก่อนนะ นี่ครับนะก็ เต็มไปด้วยคราบไคลนะครับเดิมๆนะ มาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะเจ้าของเดิมนะมีดเล่มนี้นะครับนะบอกท่านได้เลยว่าผมได้มาจากเมืองปากน้ำโพนะ อ่าก็ เมืองปากน้ำโพนะครับก็คือเจ้าของเดิมนะเป็นคนที่ รักนะครับนะ มีดเล่มนี้มากๆนะครับเขาเรียกว่าเช็ดเช้าเย็นเลยก็ว่าได้นะครับแต่พอเจ้าของ เสียไปแล้วนะครับนะรุ่นลูกก็นำมาปล่อยนะ อ่านี่ครับก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะมนต์เสน่ห์ความงดงามของมีดเล่มนี้นะ อ่างดงามมากนะครับนะมีความปราณีตมากนะครับนะเจ้าของเดิมก็จะชโลมน้ำมันนะครับนะ เอาไว้นะครับนะ แต่พอตกมาถึง ยุค รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก็ รุ่นหลานก็มีความจำเป็นเขาเรียกว่านะครับนะ ต้องใช้ตังค์ว่ากันง่ายนะครับนะก็เลยนำสิ่งเหล่านี้มาปล่อยนะ ที่สำคัญลูกหลานก็จะไม่ค่อยรู้คุณค่าด้วยนั่นแหละนะ ไม่เหมือนคนสมัยก่อนไม่เหมือนคนในยุคสมัย คุณปู่เขาว่ากันง่ายนะ นี่ครับนะร่องเลือดนะครับก็จะบ่งบอกการ เซาะการตอกด้วยมือนะท่านจะเห็นได้ว่าเป็นรอยฟันปลานะ อ่าหยัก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 นะครับนะนี่นะ การตอกด้วยมือนะครับนะมีความชัดเจนนะเมื่อสักครู่นี้ก็ท่านดูในส่วนของ อภายนอกนะครับนะภายนอกไปแล้วนะที่นี่ก็ อยากให้ดูในส่วนของภายในนะครับนะ ข้างนอกที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั่นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ ความเดิมๆนี่นะครับฝักก็ จะหาชมได้ยากนะครับนะที่เป็น มีดลักษณะอย่างนี้นะ ที่สำคัญนั้นทั้งด้ามและฝักนะครับจะมีรอยจานนะโดยรอบนะ นะครับแต่รอยจานก็จะรู้สึกจะเลือนลางนะครับนะ เลือนลางนี่นะก็นะ รวมด้ามฝักนะครับนะมีดเล่มนี้นะ ก็นะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่ ห้านิ้วนิดๆนะครับห้านิ้วกว่าๆนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะครับนะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นี่คือสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของ ใบนะครับนะไปแล้วก็อยากให้ท่านก็คือลอง ดูในส่วนของกันนะครับนะ นี่นะครับนะ กันก็จะเป็น เป็นเหล็กทั้งรุ่นเลยนะครับนะเป็นเหล็กทั้งรุ่นที่ เขาเรียกว่าเสียบเข้าไปนะครับนะในกันนี่นะ นี่นะครับนะ กันถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับสำคัญสำคัญเช่นเกศาของหลวงพ่อหรือจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ ก็จะถูกบรรจุนะครับนะเข้าไปนะในแกนกลางนี่นะครับนะ เรียกว่า มีความปราณีตสูงนะครับนะมีความปราณีตสูงนี่นะ ท่านดูลองดู ด้ามนะครับนะเต็มไปด้วยรอยจานนะ แต่มันจะมีนะครับนะเป็น มองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะเป็นภาพที่ เลือนลางอยู่นะครับนะ นี่นะแต่ด้านหลังนี่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนก็ตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะ อ่านี่นะครับนะ อ่าก็เต็มไปด้วยนี่นะครับทั้งสองด้านนะทั้งสองด้านนะ อ่ารู้สึกฝั่งนี้ก็จะตอกเอาไว้นะครับนะ นะโมพุทธายะเหมือนกันนะ อ่านี่นะครับนะเต็มไปด้วยนะครับนะอักขระนี่นะ ทั้งด้ามและฝักต้องต้องบอกอย่างนั้นนะครับทั้งด้ามและฝักเลยนะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับถึงความเป็นจริงนี่เป็นมีด นะมีมนต์เสน่ห์มีความงดงามมากๆนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่าก็เป็นมีดในยุคโบราณโบราณนะครับนะ อ่าเรียกว่าหาชมกันได้ยากนะ หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่ อ่าสิบสี่กับศูนย์ห้าวินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งละนะครับสำหรับท่านที่มาติดตามรับชมนะ อ่าอย่าลืมนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับหรือว่า เมื่อชมแล้วนะครับท่านเห็นว่า เป็นประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ